แก้กรรมความรักของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนี้ค่ะ แน่นอนว่าทุกคนเกิดมาต่างมีกรรมด้วยกันทั้งนั้น แต่ใครจะมีกรรมอะไรก็แล้วแต่เจอเรื่องอะไรบ้าง ก็ต้องเป็นตามบุญตามกรรมของแต่ละคนค่ะ วันนี้เราจะมาแก้กรรมตามวันเกิดให้แต่ละคนลองกลับไปแก้ในเบื้องต้น เพื่อให้ชีวิตที่ยากได้กลับมาง่ายขึ้นบ้างนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ให้ทำบุญกับเด็กหรือว่าคนชรา ทำบุญกับคนที่ขาดความรัก เช่นเด็กกำพร้า คนที่ถูกทอดทิ้งเป็นต้น แล้วอธิษฐานว่าขอให้บุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมที่เคยเบียดเบียนความรักหรือจิตใจของผู้ใดมา ตั้งแต่ต่อไปนี้ขอให้เจอความรักที่ดี มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ แก้กรรมความรักของคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารให้หมั่นใส่บาตรทำบุญ ให้ลุกขึ้นใส่บาตรติดต่อกันให้ได้อย่างน้อยสามเดือน ด้วยของหวานหรือของสวยงาม เช่น ดอกไม้สด แล้วอธิษฐานว่าบุญกุศลนี้ขอให้หนุนนำพาคนที่รักที่เคยใส่บาตรร่วมขันกันมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ให้มาพบเจอกันและเกื้อกูลกันต่อไป และอย่าลืมกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรักด้วยนะคะ แก้กรรมความรักของคนที่เกิดวันพุธ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ให้สวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์บทพุทธคุณให้เกินอายุหนึ่งจบ เช่นอายุยี่สิบ ให้สวดยี่สิบเอ็ดจบ อย่างต่ำสามเดือนติดต่อกัน แล้วอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้านความรัก ที่เคยเบียดเบียนจิตใจกันมา ขออโหสิกรรม และขอให้เจอกัลยาณมิตรที่มาเป็นคู่กันในภพนี้ชาตินี้สาธุ แก้กรรมความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ให้บวชชีพราหมณ์ ให้ไปบวชชีพราหมณ์คือการถือศีลแปดหรือว่าปฏิบัติธรรมนั่นเอง จะกี่วันก็ได้ตามสะดวก แต่ไม่ควรจะต่ำกว่าหนึ่งหรือสองวันค่ะ และทำไปเรื่อยๆ เมื่อมีเวลาทุกครั้ง และให้อธิษฐานว่าขอบุญกุศลในครั้งนี้ให้ไปขายกับเจ้ากรรมนายเวร ขายกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ผูกมัดกันอยู่ในเรื่องของการมีคู่ ทำให้มีคู่ยากหรือเจอคู่เวรคู่กรรม ขออโหสิกรรมต่อไปนี้ ขอให้เจอมิตรที่ดี คู่ที่ดี สาธุ แก้กรรมความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ให้ถวายสังฆทาน ให้ไปถวายสังฆทานเป็นคู่ เช่น แจกัน รองเท้าแตะ ช้อน ส้อม และอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรัก ทำบ่อยๆ เท่าที่จะทำได้ แล้วอธิษฐานขอให้เจอคู่ที่ดีที่เคยเกื้อกูลกันมาค่ะ สาธุ แก้กรรมความรักของคนที่เกิดวันเสาร์สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ให้นั่งสมาธิ ให้หมั่นนั่งสมาธิบ่อยๆ อย่างน้อย สิบห้า นาทีเป็นต้นไป และอุทิศส่วนกุศลให้กับพระแม่อุมาเทวี และขอให้พบเจอคนดี แล้วหมั่นไปสักการะพระแม่อุมาเทวีบ่อยๆ เพื่อขอคู่ครองที่ดี หรือขอสติปัญญาญาณจากพระแม่ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องคู่ครองนะคะสาธุ แก้กรรมความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้หล่อพระ ควรหาเวลาไปร่วมหล่อพระพุทธรูป หรือการสร้างพระ แล้วเขียนคำอธิษฐานลงไปเวลาหล่อพระในเรื่องของปัญหาการมีคู่ และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของความรักสามารถทำได้บ่อยๆค่ะ สาธุ